นี่ท่านเออ นี่นะครับโรงเรียนของสมาร์ทนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสวรรคโลก ส่วนฝั่งนู้นเป็นที่ทำงานของพ่อกับแม่นะครับ
เอารองเท้าก่อน
รองเท้าก่อน โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อือหือท่าซูเปอร์ฮีโร่ โอ้โหเท่จริง หมาป่ามาแล้วมีใครอยู่ข้างในบ้านนี้บ้างไหม
หมาป่ามาจ้านี่จ้าคือ
อ๋อ เฮ้ยมีเด็กอยู่มีเด็กชื่ออะไรบ้างเนี่ย
จะจับหมา
พี่สมาร์ทกับพี่อะไรนะ
สมัย
เก่งมาก
เรียกตามมาอยู่นี่ คุณมาอยู่
โอ้ย มันปั่นโชว์ดิ โอ้โหเสียงดังมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเร็วมากนะเดี๋ยว
สมาร์ทระวัง
ทำไมจะเอาหนูออก
เออสไลเดอร์ที่น่ากิน
ปีใหม่ออกกันแล้ว
หายตอนนั้นอ่ะ
นี่ท่านเออ
ไม่เหลือเยอะกว่ามัน
เออมันช้าจังเลย
มัน ออกมาเจอใบไม้ เฮ้ย เจ็บตัวตาเจ็บตัวตาเจ็บตัว ไอ้เล่นน้ำมันเจ็บน้ำกว่า ใช่ไหม นี่
แล้วลงได้ไหมนะ
อายา ลาลา ลาลี
จับดีๆนะ
ลาลี
โอ้ยลงหัวโดนด้วย
เนี่ยมันมีข้องดูอ่ะ
เก่งมากครับ เออค่อยๆไม่ต้องรีบ เฮ้ย
อยู่ไหน อยู่ไหน บาลาลีบาลาล่า
<laughs>
พอแล้วให้ทำไม เออ
เอ้ยหัวเขามัม
เออพอแล้ว
โอเคพอแล้วครับ หมาป่ามาแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็ว
สมาร์ท ไปไวมากเลยอะ
ไปเร็วไปเร็ว
มาได้
มานี่แล้วสมาร์ทมานี่แล้ว
อืม น้ำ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 
ไปฉี่ปลาดีกว่า
พี่ไม้
มาลงมาสมาร์ทสมาร์ทลงมาได้ไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปไม่หิวน้ำ
ไปกินน้ำไปหนูไปให้ถุง โอ้โหนอนสบายเลย
ยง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 
โอ้ยเล่นทรายกัน ของเล่นเยอะมากเลยครับ
หนูทำก้อนหินนะ
สมาร์ทสมาร์ทตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนมา
อยู่ที่โรงเรียนสมาร์ทใช่ไหม
สมาร์ท
ตอนนี้เรามาเล่นของเล่นอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะครับ เป็นโรงเรียนของสมาร์ท
ทำก้อนหินได้เยอะเลย กำกำกำไม่กำทำไมถึงแบ มาน้องก่อน นี่
มาเล่นระหว่างรอแม่ทำงานนะครับวันนี้วันหยุด
นี่จะขึ้นนะเราพุทธเราพี่เราพอพระนอนนะ เราพอดูทีเราไปดูกันด้วยกัน
จะทำบ้านจะทำบ้านจะมา
ทำไมเรามาตกแต่งเม็ดกันนะ
ไม่
มาไม่ไม่อยากตกแต่งเนี่ย ไม่มีก้อนหินแล้ว อามาร์
อ๋อสมาร์ทคนตักให้ อ๋อพี่สมาร์ทคอยตักให้พี่สมายพี่สมายคอยคัดแยกเอาขวดมาใส่แก้ว
จะข้ามของเล่นคน
นี่แบ่งคนละหน้าที่เลยใช่ไหม จะเต็มแก้วหรือเปล่าดูสิพี่มายจะทำให้เต็มแก้วเปล่า
เต็มสินี่จะน้ำจองไปแล้ว
จมเลยเหรอ
คอนไว้ให้น้ำมันไหล พ่อดู
ไหน
พ่อดู
โอ้ของพี่สมัยได้เยอะแล้วนี่
พ่อดู
เก่งมาก ไหนสมาร์ททำอะไรอยู่ครับ
ตับตาน้องได้อยู่บ้านร้าน
พ่อหนูเติมมาเยอะ พ่อหนูเติมเร็วมากดู
โอเค
น้องกำลังตกให้พี่อยู่ เตะเตะ รอยนี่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  จะมาช่องนี้ไม่มีก้อนหินแล้ว
นี่เลยนะ
ว้าว ปั๊ม ด้วยเม็ดไหม เจแต่งตีตกแต่งไม้เม็ด เอามา พี่ขอไปอยู่ใกล้น้ำหน่อยจะช่วย
ไปตอนเสร็จให้น้องกันเถอะไหม
ช่วยทำ เอ้า
อันนี้แต่งอะไรกันเนี่ย
แต่งกษัตริย์น้อง
อ๋อทำกำลังธรรมศาสตร์กันเหรอ
แล้วต้องกบอันนี้ก็ด้วย แข็งแรง โล
นี่
มาเก็บ
เร็วมาก
มันจะเลย
เร็วอะ เร็วไหม
ระวังเลยกระบะนะลูก
เร็วไหม
ลุย
นี่ นู่นนู่น
เลยมาเราไปเล่นสไลเดอร์